ไปไป ไป เดี๋ยวก่อนน้องกิต แมสล่ะ เอาแมสมาไหม แมสอยู่ไหนป่ะ แมส แมส เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะป๊า น้องกิต มันคือแมสป๊อป lollipop นี่นะ โห มันเป็นลูกอมน้องกิตมันเป็นลูกอม แล้วมันก็เป็นแมสได้ด้วย เฮ้ย ดูสิ นี่ อ่ะน้องกิต ใส่แมสแล้ว
ไหน ไหนไหนใส่แมสไง
ใส่แมสอ่ะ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 
โอ้โห ใหญ่
อร่อยไหมอร่อยไหมไหนลองดูอ่ะ
ใหญ่ไหมครับ
ปึ๊บ
ไหนใส่แมสไงไหน
โอ้
มันใหญ่ครับมี มันจะหมดไหมอะไหนมีทำให้ดู แมสป๊อปครับ lollipop เป็นอย่างนี้ มันต้องอมตลอดแล้วมัน โอ้โหโอ้โหโอ้โหไหนครับน้องกิตทำไงครับ คาบไว้ลูกคาบไว้
อืมอืมอืม
ทรมานลูกแล้ววะ
คือต้องอมตลอด เพื่อนๆ ปลาอันนี้ที่เซเว่น ยี่สิบเก้าบาท แมสป๊อป lollipop มีไปเจอมา
น้องกิตหนูต้องอมต้องคาบไว้ตลอดนะลูก ฮะ
ฝึกไงลูกจะได้ใส่แมสตลอดเวลา
หนูมีทำไรอ่ะ
ใส่แมส มีใส่แมสแป๊บนึงนะป๊า
เฮ้ยหอมกลิ่นออกมาเลย
อืม
หอมมาถึงนี่เลย โอเค น้องกิตใส่แมสลูก
ใส่แมสเดี๋ยวน้องกินใส่แมสให้ดูนะคะเพื่อนๆ อืมอืม อร่อยไหม
มันใส่ยังไงอ่ะ
เป็นลูกอม
อ๋อ ลูกอมแล้วมันเหมือนมีแมสแล้วก็จุ๊บอย่างนั้นอ่ะ
อืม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 ใส่โชว์ใส่โชว์อ่ะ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 
เอาไป
อ่ะถ่ายนะ
ให้เขามาหานายแล้วให้นายทำให้หน่อย นายจะทำให้ป่ะ
พี่พีดูน้องกิดใส่แมส
โอ้ยมันอันเดียว กันกับอันวาดรูปนะแต่วาดรูปยุ่งยากกว่า
วันนี้มีแป้งปลาบอสขอตัวลาไปกับแมสป๊อปก่อน
วันนี้จะหมดไหมฮะ
อืมอืมอ่า